ถึง ผลการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวันที่2เนี่ยในมุมมองของคุณการุณเนี่ยนะครับ เห็นยังไงครับ
ให้เวลากี่นาทีหนึ่ง
ก็ตามสบายใช่ไหมครับ ตามสบายหรือเปล่าครับสถานีบอกด้วยนะครับ
คือ ก่อนอื่นนะครับผมก็พูดเรื่องนี้มาเยอะมาก ในเรื่องนี้นี่ ต้อง ผมว่าผมต้องให้ความ ทั้งสงสารทั้งเห็นอกเห็นใจ อาจารย์หม่อมหลวงวรรณวิภาจรูญโรจน์มาก ท่านได้เริ่มทำเรื่องนี้เริ่มค้นคว้าเรื่องนี้เจาะลึกศึกษาเรื่องนี้นำเอกสารต่างๆขึ้นมานำเสนอ ตั้งแต่ปี 2551 พยายามเปิดหูเปิดตาพี่น้องเรา ให้รู้ให้เห็นเรื่องนี้เนี่ยมาก แต่ในช่วงต้นๆพี่น้องประชาชนเราก็ยังไม่ค่อยได้ให้ความสนใจ แล้วได้ปล่อยให้เรื่องนี้เนี่ย ล่วงเลยมาจนกระทั่งเราต้องสูญเสียดินแดนอย่างจริงจัง ก่อนที่จะมาพูด JBC 3 ฉบับวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ ผมเองที่จริงจะว่าตื่นเต้นกับเรื่องนี้ ก็ใช่ จะว่าไม่ตื่นเต้นกับเรื่องนี้ก็ใช่อีก เพราะข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับ ท่านได้สูญเสีย เวลา เป็นเวลาตั้ง2 ปีเศษๆตั้งแต่ปี 2551 มา แล้ว ประเทศไทย ได้ออกโฉนด ดินแดนของประเทศไทย ให้กับกัมพูชาไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ปี 2551 นั่นคือ JBC ฉบับ การประชุมรัฐสภา เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2551 ในการประชุมรัฐสภาครั้งนั้นนี่นะครับเป็นสมัยรัฐบาลของนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน แล้วก็อภิปรายสนุกสนานโดยนายอภิสิทธิ์ยืนยันชัดเจน คำอภิปรายครั้งนั้นก็คือว่าไม่เห็นด้วย คัดค้านคำอภิปรายของนายอภิสิทธิ์เห็นปัญหาและเห็นความเสียหายที่จะเกิดขึ้น กับกรณี MOU 2543 และก็ TOR 2546 ที่ใช้ในการทำ JBC และในการพิจารณา JBC ในวันนั้นเนี่ยนะครับ ปรากฏเอกสารประกอบการพิจารณา JBC ในวันนั้นมีทั้งหมดที่สำคัญสำคัญอยู่3ฉบับ วาระการประชุมได้บอกว่าให้พิจารณา JBC กรรมาธิการร่วมไทยกัมพูชาว่าในเรื่อง จัดทำหลักเขตแดนไทยกัมพูชาทางบก อันนี้ตัวหลักที่มาทำการพิจารณาในรัฐสภา แต่ตัวเอกสารประกอบ3ฉบับที่สำคัญสำคัญเนี่ยนะครับที่อาจารย์หม่อมชี้แล้วชี้อีกพูดแล้วพูดอีก นั่นคือเอกสารประกอบที่แนบไปใน JBC นั้นคือ MOU 2543 ที่ในตัว MOU 2543 นั้นนายชวนหลีกภัยอนุมัติให้ไปลงนาม ที่สัญญา 1907 และนะครับ แผนที่ ของฝรั่งเศสมาตราส่วน1:200,000 แล้ว TOR 2546 นั้น กำหนดไว้ในข้อ 1.1.1 1.1.3 ก็กำหนดชัดลงไปอีกว่าใช้ แผนที่มาตราส่วน1:200,000 ของฝรั่งเศส ซึ่งมันเป็นแผนที่เถื่อนที่ไม่มีใครรับรอง นี่คือความผิดพลาดอย่างร้ายแรงของกระทรวงการต่างประเทศ ได้ใช้ของเถื่อนคือแผนที่ฝรั่งเศส1:200,000 เนี่ยที่ฝรั่งเศสขีดเองเขียนเองเขตแดนไทยกัมพูชาจนกระทั่งข้ามมาฝั่งพระวิหารมาทางฝั่งไทย 4.6 ตารางกิโลเมตรแล้วเรื่อยไปตลอดแนว กระทรวงต่างประเทศไม่รู้สึกรู้สาแห่งความผิดพลาดของตนเองนี้เลย แล้วโดยเฉพาะประธาน JBC ของฝั่งไทย คุณวศินเนี่ยนะครับ ก็ชื่นชมยินดีกับแผนที่ฝรั่งเศสมาตราส่วน1:200,000 ตลอดมา ในขณะที่ณวันนี้นายกอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจาก ผู้นำฝ่ายค้าน และบอกกับเราพูดกับพวกเราได้ยินเต็มหูกันใช่ไหมว่าคุณอภิสิทธิ์นั้นใช้สันปันน้ำ ไม่เคยใช้มาตราส่วน1:200,000 แต่วันนี้นายกอภิสิทธิ์ก็ยังไม่ทำอะไรกับคนที่ชื่นชมมาตราส่วน1:200,000 เลยคือคุณวศินกับคณะกรรมาธิการ JBC ฝั่งไทย แล้ว JBC เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2551 ก็ได้ผ่านรัฐสภาในนามของนายอภิสิทธิ์เป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วยคะแนนเสียง 409 ต่อ 7 ที่สำคัญ 409 คะแนนนั้นเป็นคะแนนของนายอภิสิทธิ์อยู่ในนั้นด้วย นี่เรากำลังถูกหลอกต้มอย่าง เปื่อยโดยเอาประชาชนไทยเข้าปิ๊บ ไอ้ปิ๊บต้มเนี่ยมันปิ๊บขาดขาดด้วยซ้ำไปนะมันต้มลนจนก้นเปื่อยพวกเราก้นไหม้พวกเรา แล้วเราก็สูญเสียดินแดนแล้วโดยโฉนดฉบับ JBC เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2551 ใน JBC นั้นเขียนชัดเจนเหมือนกันเลย หน้าแรกของ มติ JBC เขียนไว้ในย่อหน้าที่3เหมือนกันทุกฉบับ ในนั้นย่อหน้าที่3นั้นเขียนไว้เลยยืนยันอีกครั้ง ทุกฉบับจะเขียนคำนี้คือยืนยันอีกครั้ง โดยใช้อนุสนธิสัญญาปี 1904 และปี 1907 และแผนที่มาตราส่วน1:200,000 นั่นคือ MOU 2543 และก็ TOR 2546 ผมนี่มีโอกาสได้ พูดคุย อภิปรายร่วมกับอาจารย์หม่อมวรรณวิภา ครั้งแรกก็คือเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2553 ผมกับอาจารย์หม่อมพูดกันและพอบอกว่า MOU 2543 ก็คือ1:200,000 TOR 2546 ก็คือ1:200,000 เพราะฉะนั้น JBC ฉบับผ่านรัฐสภาไปครั้งนั้นก็คือการตีตรารับรองไปแล้ว และว่าด้วยเรื่องการปักปันเขตแดน ข้อความใช้เลยนะครับว่าด้วยเรื่องการปักปันเขตแดน ไม่ได้จัดทำหลักเขตแดนตามข้อปักปันเขตแดนปีคศ1903และก็1904และ1907 JBC ฉบับนั้นมันเสียไปแล้วโฉนดออกไปแล้วฉบับที่1เป็นโฉนดฉบับแรกด้วยซ้ำไป แล้วที่สำคัญวาระการประชุมครั้งนั้นเป็นการนำวาระการประชุมเฉพาะกรณี JBC เท่านั้น แต่สำคัญคือไอ้เอกสารแนบเข้าไปนี่สิ มันเป็น MOU 2543 ที่ไม่เคยผ่านรัฐสภามาเลย ตามรัฐธรรมนูญปี 40 แล้วก็ TOR 2546 ที่ไม่เคยผ่านรัฐสภามาเลยเช่นเดียวกันตามรัฐธรรมนูญปี 2540 แม้มาใช้รัฐธรรมนูญปี 2550 แล้วก็ไม่เคยผ่านรัฐสภาปี แต่ก็ไม่เคยผ่านอย่างนี้ก็ตามแต่กลับเอาสิ่งที่เถื่อนที่ผิดกฎหมายที่ขัดรัฐธรรมนูญนี้ที่ยังไม่สมบูรณ์นี้ไปเป็นเอกสารแนบ JBC แล้วพิจารณา JBC โดยร่วมสมทบคบกันกับไอ้ MOU 2543 แล้วก็ TOR 2546 บวกด้วยแผนที่ประกอบอีก มันหมดตัวไปตั้งแต่ฉบับนั้นแล้ว ด้วยเหตุนี้แหละผมจึงไม่ค่อยตื่นเต้นกับ JBC 3 ฉบับนัก เพราะอะไรผมรู้ว่าประชาชนจะถูกต้มถูกหลอกอีก ใส่ปิ๊บที่ขาดอีก แล้วก็ไฟลนก้นพวกเราแบบเปื่อยๆไปอีกเปื่อยโดยที่ปิ๊บที่ขาดนี่แหละ ต่อจากนั้นนายกอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ยังนำเรื่องเหล่านี้เข้าไปสู่รัฐสภาในปี 2552 อีก ผ่านไปอีก แล้ววันที่ 17 สิงหาคมที่เราไปที่รัฐสภา จำได้ไหมเราไปทวงไปค้าน ว่าเอกสารลับการประชุมลับของกรรมาธิการวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎรที่พิจารณาเหมือนชุดนี้ เหมือนสามฉบับครั้งนี้เลย แต่สามฉบับครั้งนี้เนี่ยนะครับยังไม่ผ่านการพิจารณา แต่กรรมาธิการวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎรครั้งนั้นเนี่ย ได้พิจารณาว่าการประชุมที่ผ่านเรียบร้อยมติ 409-7 เรียบร้อยเมื่อ 28 ตุลาคม 51 นั้นน่ะ เป็นการประชุมลับ จะทำการเปิดเผยการประชุมลับนี้หรือไม่ จำได้ไหม 17 สิงหาคม 2553 ที่เราไปหน้าสภา แล้วปรากฏเขาก็ลับอีก ประชุมลับอีกก็คือยังเก็บเอกสารนี้เป็นลับอีกผ่านมติไปอีก จบทุกอย่างแล้วโฉนดฉบับนั้นน่ะเป็นของกัมพูชาในเขตส่วนนั้นตาม JBC ฉบับนั้นไปเรียบร้อย เอาไอ้ของเถื่อนเอาไอ้ของผิดกฎหมายเอาไอ้ของไม่เข้าตามหลักรัฐธรรมนูญไม่ได้ทำตามรัฐธรรมนูญเข้ามารับรองในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ของปีพ.ศ. 2550 กลายเป็นเอาของเถื่อนมารับรองตามรัฐธรรมนูญปี 19 ปี 1ตามรัฐธรรมนูญปี 50 ตามมาตรา 190 เอาของเถื่อนมารับรองให้มันสมบูรณ์ให้มันครบแล้วก็กลายเป็นการรับรองที่ปิดปากตัวเอง แล้วต่อไปไอ้ของเถื่อนนี้จะไปอ้างยังไงกับกัมพูชา นี่คือปัญหาของบ้านเมืองเรา แล้วพอมาถึง JBC 3 ฉบับนี้ ก็เวทนาสงสารอาจารย์หม่อมวันวิภาอีก อาจารย์หม่อมเอกสารฉบับนี้พูดเปิดเผยผมได้มีโอกาสร่วมเปิดเผยตั้งแต่วันที่17นั่นแหละ หลังจากพูดอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับการประชุมวันที่17 สิงหาคม 2553 เรื่อง JBC เก่าที่เข้ามารับรองตั้งแต่ปี 2551 ที่ว่า เรากับอาจารย์หม่อมพูดเกี่ยวกับเรื่อง JBC 3 ฉบับนี้แล้ว ว่านายกอภิสิทธิ์เนี่ยได้ทำหนังสือในนามนายกรัฐมนตรี ส่ง JBC 3 ฉบับนี้ให้ประธานรัฐสภาคือนายชัยชิดชอบตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2552 3 ฉบับนี้นะไม่ใช่เพิ่งไปเพิ่งส่ง ตั้งแต่ปี 2552 แล้วพวกเราอาจารย์หม่อมได้พูดตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2553 นี่สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พูดแล้ว ว่ากำลังเข้าไปแล้วจะบรรจุเข้ารัฐสภาประชุมแล้วนะ